อืม
อ่ะเจ้า อืม โอ้ มื้อนี้กิน ไปได้แล้ว มีหมากไม้หมากตอกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องมันปิ้งปลาทูคือเก่า
ปลาสลิปเขาว่าว่าบ่แม่น
มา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 
ปลาฉันก็
เบิ่งมะกะเล็บนี่ซื้อมาเป็นตะจอ่อนพ่อแม่พี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่
โอ้แพงนะ
บอกหนึ่งห้าหกดอลพู้น
แพงเด้อ
อืม
อันนี้มักมักกะเดเป็นที่หนึ่ง
อืม
เขามาแต่ญี่ปุ่น บ่แม่นของอเมริกาของอเมริกาบ่ใหญ่ปานนี้
เอากิน
เอาสบายดีเด้อ
โอ้ยยัง สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำลูกน้ำหลานน้ำป้าน้ำลุงน้ำน้าบ่าวน้าสาวก็ว่าไปเนาะ มามามา เอฟ ซี
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวดำเด้อมื้อนี้ปิ้งปลา
บอจานน้อยมาเนาะ
ตำมะฮุ่งโอ้ยแซ่บๆกะ
โอ้ยสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง
ปลาปลานี่มันแพงกะกินมันเนาะ
อืม
ขน้อยอยากขน้อยตำเองบักฮุ่งก็ได้
อืม
แน่ตำมะฮุ่งเป็นตาแซ่บบ่ ตำเองกินเอง ปลาตัวใหญ่ๆกินบ่เบิดกะ ไปกินมื้ออื่นเช้า หิวข้าวมื้อนี้ก็หิวข้าวอีกแล้วขน้อยนี่ กิน
อืม
เอามาใส่หยัง
ปลา
ยื้อเอานะ
อืม
มามาพี่น้อง กินปลาน้ำกัน ปลาสะเด็บ เขาบอกปลาสะเด็บ
สดับ
<laughs> ปลาสลิดหรือปลาสะเด็บนี่แหละประมาณนั้นล่ะ
สาวผู้เราเขียนบอกบอก
อืม
<laughs> ขอบใจเด้อนะสาว
นางอหย่างนางแม่แม่ดีบ่แม่นี่แม่ในกร นางแม่ในกร
อืม
แล้วว่าปลาสะเด็บแล้วมาอ่านอะไรมาค่ะ บ่ฮู้ว่ากินหยังบ่ฮู้ชื่อว่า บ่ได้เบิ่งในธงมา อืมตำบักหุ่งคือแซ่บแท้ล่ะ
แซ่บได้พ่อแม่พี่น้อง
ตำบักหุ่งใส่น้ำกระปูนี่ได้เนี่ย
อืม บ่เบิดไว้กินมื้อเช้าอีก
บ่ฮู้นะมัน เบิดหรือบ่เบิดบ่ฮู้กินไปจนเรื่อยๆเอา
อืม
โมงนี้ได้สองสามอาทิตย์แล้วพี่น้อง เนาะ
อืม ห่อใส่เลือบเนาะ กุ้มดนเลยพ่อแม่พี่น้อง ตามกินสองเทื่อสามเทื่อแล้ว
สามสี่เทื่อ
อื
ซื้ออยู่ห้านแม็กคือถือเลยพี่น้องบักฮงนะซื้ออยู่ห้านนั่นเอเชียเนี่ยโอ้ยแพงหน่วยหนึ่งห้าหกดอลพู
ขายเป็นพาวเนาะ
พาวหนึ่ง หนึ่งดอลหกสิบเซนเนาะ
อืม
แม็กเขาก็เอามาขายเร็วๆนี่นะเอาอาหารเอเชียมาขายไปซื้ออยู่ห้านเอเชียเนี่ยป้าหน่วยหนึ่งน่ะตั้งแพง
เฮาก็จะซอยดอกมันหาเกินโพดเนาะ
อืม
เป็นจากซอยดอกตลาดคนเอเชียเฮามันแพงกว่าพ่อแม่พี่น้องซาวดอลได้แต่สองอย่าง
ไปซื้ออันนั้นชาวดอนชาวสองดอนได้สองอย่าง
<laughs> เฮาก็อยากซอยดอกมันหักแพงโพด
โอ้ยบ่ไหว แพง
มันก็กินบ่ลง <laughs>
เงินแห่งหายากคู่มื้ออืมคันว่ะ
อืมแซ่บดีนะตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้อง
กลางบ่
มึงแล้วบ่กลางเนาะ
อืมกลาง
ตรงนี้เนาะเนี่ยบ่ต้องกินนี้
กลางหน่อย
มันบ่เก็บกินเลยต้องไปเจีย
กินตำมะฮุงยามแลงแชบๆ
อืมสองเท่าบ่เฮ็ดหยัง <laughs> ก็กามาก็หาเลาะกิน <coughs> กางก็ไหลออก
ยังเฒ่าเลยลูกก็บ่มีลูกน้อย
ลูกก็ใหญ่เบิดละ
ลูกโซดาก็จนจบคอเลจเบิดละ <laughs> เป็นหยัง
อืม ลูกหากินได้ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องแต่แค่เจ้าของได้ก็ดีใจนำ
ได้ดอกอีหล่ะ มันเก่ง
เหมือนพ่อเหมือนแม่ลูก พ่อแม่บ่เคยขาดการลูกบ่เคยบ่เคยขาด
ให้ขาดยังบ่ขาด
อืม โบ้มันนำดีเลยเนาะ
บางไม้บ่ฮอนดนไกลกกเสือผมนกบ่ฮอนชื่อว่าหลาน
อืม
ให้ขายงานผ้าเป่าไปน้องหมอมันยังบอก ขาดเงินเท่าไหร่
<laughs>
ก็ได้จ่ายให้ได้ ให้น้ำใจลูก เงินเท่าได้หน่อยได้สินะนะพระจัน <laughs> ตัวเองพอดีตนลูก ได้หาย ต่างซอยกัน
ที่ดูลูกได้ลูกก็มักเก็บมักกำ
นางแคตตี้กับเอเล็กเนี่ยก็คือกัน เขาหาเงินเก่งเนี่ยเนาะจนกัน เนาะ บ่ขายง่าย
พ่อแม่แนวใดลูกก็แนวนั้น
แม่ไม่ได้ยังบ่ หายมันยังไป แม่นบ่
บางคืนคนไรมันก็บื้นขึ้นแล้ว
ตีจนมัน
สู้
จนมันคือกันอยู่ มื้อใดเฮ็ดนายกลับมามันก็บ่อยากกลับมันเงินสิบ่ <laughs> เงินสิบ่ได้หลาย ตัวเองเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องมา เฮ็ดได้ได้ล่ะ ขี่มันบ่เนี่ย
อืม อืม นะฮะ อืม เออ อ่ะกินบ่
กินแต่เนาะ
มันขี้มันเหรอ
หัวมัน
อืม
เออกินโลดนะ
เอาแกมาแล้วฮักแพงกันหลายๆพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ตามันเนี่ย
ตัวเลย
น่ะมากินตาปลาเลย ได้หน่อยๆนะ ปิ้งปลาเนี่ยต้องเอาตามาก่อนหมดละ เอ้อ พูดแซ่บเนาะ
อย่าขี่มันนะแม่ กินมึง
กินได้ไหมกินได้ไหม กินโลด
ปลามันบ่มีขี้ ขี้มัน
ปลานี่มันบ่มากินขี้ดินนะ อหย่างเนี่ย
หลังมัน
จะนั่งก็กินได้ไอ้ หนังมันเลย
ไว้กราบมันซื่อ
เนาะ กามันก็นัว มันมัน
โอ้เย็นมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สนุกคือสิลงอีกแล้ว สิลงอีกแล้ว
ลงก็ลงด่ะ บ่มีปัญหาหยังดอกอยากลงก็ลง กระดองกระมวลชะโนลงก็ได้ ประกวดชะโน
สนุกตกก็แฮปปี้ไปแบบหนึ่งแหละเนาะ คือว่าม่วน
กัน กันกับฝนตกใหม่อะ
แบบนี้ครับฝนตกเดือนสามบ้านเฮานะเนาะ ออกไปป่าไปดงนี่ใบไม้ป่งเขียวงาม
ไม่บ่งหลาย
ม่วน อืม
มันบ่งได้หลายได้อค่ะ
มาเมืองมาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ยังคิดถึงบ้านอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง ลืมบ่ได้ ยามไปหาจิตจันแห้งม่วน <laughs>
ม่วนอยู่มันคือเก่าว่าเด็กน้อยไปอยู่ไทยเบิดล่ะ <laughs> คนไปอยู่ไทยเบิดแล้วมีแต่คนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านเฮ็ดจั่งใด มันสิม่วนคือเก่าอยู่บ่ล่ะ ข้อยว่าบ่คือเด้อ
คนก็แตกไปทำละทำงาน
ในเรือนนี่ก็ ห้าหกคนพู้น สี่ ห้าหกเจ็ดแปดคน แปดคน เด็กน้อยไปอยู่ไทย เฉพาะแต่ในเรือนนี่ หาเงินเขาก็
คนเฮาเนี่ยโอ้ยได้บ่มีเมืองพอเนาะ <laughs> ความอยากได้มันบ่จบจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง
ซุมเรานี่แหละ
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ
บ่ได้เว้าให้คนอื่นได้เว้าให้ขาน้อยเด้อ <laughs> ไข้ก็ไปได้พ่อแม่พี่น้อง จนสิไปบ่ได้ก็ยังคลานไป <laughs> สองเท่าเนี่ย
ไปหอโรงงานนั่นเถื่อกับคอนายมา <laughs> ให้บ่ได้ ขน้อยมีสองเถื่อเลยเด้ อัน คอนายมาเนี่ย ไปหาเนื้อเดี๋ยวกันเนิดไหน ได้กับบ้า
ไปหาเงินเงินให้มา
เจะเฮ็ดบ่ได้เขาว่า
อืม
บ่ได้ขายเลือดขน้อยบ่ดี บ่ได้ไข้ได้ดาวแต่ว่าเลือดบ่ดี
เขาแชทเบิ่งเขา
เลือดจางเลือดน้อย ก็ได้กลับมา เดี๋ยวนี้บ่ได้เป็นแล้วเดี๋ยวนี้จังไดบุ หลายเดือนหลายปีแล้วเนาะ เป็นปีแล้ว เป็นปีแล้วบ่เห็นเป็นหยังสุดแต่แม่ค่ะ
ก็น้อยคือกัน
ถูกสร้าง
โอเคเบิดเลย
บ่ได้เป็นหยัง แต่ปีกายปีก่อนเป็นเรื่อยๆ
บ่ฮอดมือก็บ่เป็นหยังได้พ่อแม่พี่น้อง เป็นฮอดมือเจ้าสิไปอยู่ไสก็ เจ็บเป็นได้
กินข้าวก็บ่แซ่บดอกพี่น้องบ่แต่เรื่องเจ็บ
บ่นักอาการเจ้าของนั่นได้
กินมันเบิดเลย
<laughs> ทำงาน อยู่เรือนก็บ่ม่วนได้
โอ้ยได้พักมื้อหนึ่งบางหันเด้ข่อย
ไปเฮ็ดเวียกมีหมู่มีคู่หลายน่ะ
มันแต่อยากนอน
หยอกกันก็ม่วน
ข่อยพักอีสักก็มื้อนั้นน่ะ
เจ้าบ่สำบายแล้ววะ
ข่อยอายเนาะ
อืม
เป็นไอพักอยู่เรือนบาง เดือน เดือนไหน เดือนหนึ่งเดือน
เห็นพักก็ต้องมีเวียกเฮ็ดโอเคอยู่
มีแล้วบ่ได้เฮ็ด <laughs> เฮ็ดบ่ได้ เรือนผู้เดียวก็มีแต่นอน
กินบ่เบิดไว้กินมื้อ
อ้ายกินเบิด
<laughs> ใส่กระเป๋าเมียนใส่ถ้วยเมียนก็ได้
มันบ่แซ่บ
บานมันคือปลาไว้ก็บ่แซ่บ เอาซีนมัน
แค่เจ็บจอหัวมันยังวะ ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ
จักนาทีละ
สิบห้าวะ
ไปเห็นมะเกล็บจะอ่อนหน่วยจะมันงาม
บล็อกหนึ่งหาดอน หาดอนหกดอนหมดแล้ว
ดอดหมดแล้วมันแท็กแท็ก
เอามาให้พี่น้องเบิ่ง นี่เด็กพี่น้อง เต็มนี่น่ะหาดอนได้เนี่ย เอาออกมากินนี่ ขนอยซื้อเพราะว่าขนอยอยากกินแบบมันหน่วยใหญ่สะอ่อน มันหน่วยหน่อยขนอยก็บ่มัก
เห็นมันแปลกๆก็ต้องลอง <laughs> พิซซ่า
ชอบลอง
พิซซ่าคือการกินตัวใดมันแปลกๆก็ต้องลอง
ถึงตัวแสบมันก็แสบยา ค่ะ มักไหมเนี่ยได้มันแสบขนาดมักซื้อมากิน แพงกระยามัน เดี๋ยวบ่คือพื้นหรอก คันอยากอยากนี่บ่จำเป็นว่าแพงหรือถูก
สองผัวเมียเนี่ย แพงก็ซื้อกินได้กินมันอยากผมคือไวน์และขน้อยมัก ขวดหนึ่งเจ็ดดอลแปดดอลซื้อ
แปดดอล
มันอยาก
แม่มัก
อืมแนวมัก
แพงก็กินบ่สน
คือ เอฟ ซี เพิ่นเว้านั่นน่ะเนาะ เฒ่าแก่ ดังได้ซื้อกินเด้อเพิ่นเว้าทั่วไปดอก
ตายแบบนี้เด้อเด้อก็บ่ได้กินติ เด้อมาอันแอปเปิลมาเพิ่นเบิ่ง
เอาไว้เอาตายไปแล้วก็เอาให้ก็ยังคือเก่าเด้อ
ปวดอีหยังเลยนะปลาแดก
ซื้อกินบ่เสียดายขน้อยเนี่ย
นี่ หน่วยหนึ่งสองดอลเนี่ย ยังซื้อมากินเนี่ย ขนมมักกิน
ขน้อยกาในมันมีจักต้นสองสามต้นเนาะ
ขนมมักกินเนี่ยมักแอปเปิลเนี่ย มันหวานมันหวานหอม
อืม
มันมันเป็นคือฮันนี่เนาะ
อืม
หวานหวานหอมหอม หน่วยหนึ่งสองดอลพุ่นก็ซื้อกิน บ่สน ก็ได้อยาก ก็ได้มักก็ว่าซะ อยากก็บ่แม่นว่าอยากดอกมัก
กินคืออยู่บ้านเนาะซื้อยากเติบเด้หาเงินยากนี่แหละ
ก็อย่าเลยเดี๋ยวหาเงินอยู่
<coughs> เนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่เมืองนอก
โอ้จะอยู่เมืองไทยข้อยก็ซื้อกินแต่ว่ามันบ่แม่นแบบแอปเปิลแบบนี้
หาเงินง่ายอยู่
สามหน่วยอะเก้าสิบดอลก็ซื้อกินอยู่บ้านอยู่เมืองไทยสามหน่วยหนึ่งโลหนึ่งเด้อซะคนยังซื้อกิน แต่ข้าวกี้บ่ได้ แต่แปดสิบแปดสิบปลายบ่ก็ซื้อกินเฉยเขาก็อยากเขาก็ต้องซื้อกิน
อืมตำหุ่งเต็มจานเบิดพ่อแม่พี่น้อง
เดือดแต่ละอำเตียวหมากได้ได้แปลกๆก็ซื้อมากินได้ก็อยากลองเบิ่งว่ามันแซ่บอันใดเป็นอันใดแซ่บเอามาให้แอมันแอมาแอมา
อันนี้เขาห้องฟิลเตอร์มัน
<laughs>
<laughs> บ่เห็นบ่รถก็มีฟิลเตอร์บ่อนตองขี้ฝุ่น อันนี้มันก็ฟิลเตอร์มันตองขี้ฝุ่นคือกัน ตัวนั้นกี่ตัวนี้กินบ่ได้
มา
อืมคนเฮาก็มีฟิลเตอร์คือกัน แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง
กะบักลังจันเอง
เนาะฟิลเตอร์คนดังเนี่ยสำหรับกันขี้ฝุ่นรถก็มีคือกัน คนก็มีคือกันอ่าตัวอิ่มพ่อแม่พี่น้องขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ที่ติดตามเด้อ
เบิดปลาตัวหนึ่งบ่เอียงกันนะ
อืมเบิดปลาตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
สาดปลากินได้พี่น้อง
ตำหุ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆ
แซ่บอีดีนะตำบักหุ่งอะนะ
อืม อืม
บ่มันแซ่บเด่นนะแซ่บอีดี
อืม
นุ่มนวลอีกเป็นหน่วยแหนหัวมันโทษเด้อพี่น้องเอากางเอากระปาก
โอ้เจ็บกระตนกระโตกับไข้แน่เนาะกินยาเนี่ยเนาะ
เอ็ด
ยาแอดเบียวนะพ่อแม่พี่น้องเม็ดสีอันเขียวๆเนาะข้างในมันเป็นน้ำเนาะ
อ่านเบิ่งเลยพี่น้อง้
โอ ตัวใดมันทึกเป็นหูด้วยนะพ่อแม่พี่น้อง
กินสองเม็ดหนึ่ง
เบิ่งยาซื้อมากินจักตัวใดมันยังเจ็บยังปวดคือเก่าอยู่
ราคา ราคาแพงราคาถูกก็ซื้อมากินบ่ได้เอาไว้กินมื้ออื่น
อืม ได้ขี้มันนะแม่อืม
คือบ่กิน
กินรสกินครึ่งหนึ่งแล้วแซ่บไปขมลำ
อืม
เนาะ สมัยยังน้อยไปนำพ่อเนี่ยขี้ปลาเพิ่นหลามใส่กระบัง กินนำเพิ่นแซ่บเด้
อืมเป็น
เออ ตัวขี้แก่มันเพิ่นเอาออกเอาออกแล้วก็ ตัวขี้อ่อนมันน่ะหลามใส่กระบัง
ปลานิ่นนี่เด้เขาจะยังดามเขาจะยังออก
น้อยปลานิลเข็นปลานิลเลี้ยงบ่กินดอกเขานี่ <laughs> กินปลาธรรมชาติเออโอเคขี้มันแซ่บ <coughs> โอ้ยซาวปลายได้ซาวสองแล้ว ไปล้างมือก่อนกินนอกจอซะ
ไป ไปล้างมือมากินออกจอ บอกไปบอกมาพี่น้องเอ้ยลืมลืมไปลมเวลาเนี่ยยาวละ หาเบิ่งตอนดึกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลงยาวละ
เพิ่นก็ติดตามเฮาแต่ได้ลงไปน้อยหนึ่งก็ บึดเดียวก็สิบปลายกว่าคนซาวสามสิบคน
เออบ่หลายๆหรอกเขาก็ว่า
โอ้เพิ่นก็เบิ่งติดตามเฮาอยู่นะ เอ้าขอบมกขอบใจญาติพี่น้องบ้านเฮา
อืม พี่น้องบ้านเฮาน่ะนั่งหมออันนั้นได้เบิ่งบ่
คนบ้านเฮา
เอาพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอขอบมกขอบใจที่ติดตามทุกคู่ทุกคน
ตูสองตู้ใหญ่เนาะ
บาย
<laughs>
บ่เว้าหยัง